คันคักแล้วว่าแม่นคักละ อยู่นี่มันบอกเป็นโตรถบ่ได้ตีปัญหานะ
ครับ
ก็คิดพ่อแล้วคิดว่าด้วยสองมือบ่เป็นหยัง
โอ้ <laughs> บ่ได้แถมบ่เป็นหยังบ่ได้ว่าติบ่มันเป็นอีหลีอะ
เป็นนี่
ครับผม โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นของธรรมดา มีความเจ็บความนั่นบ่ได้เนาะปู่เนาะ
อ่า
มนุษย์เรามีความเจ็บเป็นของธรรมดาคือว่านั่นแหละ ปู่พุ่มเพิ่นมาหาบ่ล่ะปู่บัดนี้
บ่
เอ้อ
บ่
บ่มาเลย โอ้
บ่เห็น
บ่มาต้องมาเว้าเลย
ยัง ยังอยู่
โอ้ ยังว่าโค้งสุดท้ายแล้วก็ยังบ่มาอยู่
คือบ่มันเป็นน้ำร่างกายน้ำสังขารน้ำมันแหละ
คือมันเพิ่นมาหาอยู่ปู่บ่รู้สึกบ่
ก็ยังว่า ก็บ่แน่
ครับ
แต่ว่าโอ้ บ่ต้องบ่อิหยังบ่สูนบ่ต้อง
ปู่ก็บ่ฝันหยังเลยดิ
ผู้นั้นก็สิบ่ได้อยู่บ่
โอ้ก็บ่คือกันแล้วปู่
เอามันก็ต้องคือเนาะอยู่ภูมิเดียวกันเพิ่นให้ตัวใดล่ะ
เออ โอ้เพิ่นให้อัน80ปู่
โอ้โห
80กับ89ว่าซั่น ของปู่แล้วบัดนี้ FC ถานี่ก็ถาปู่ดิเดี๋ยวนี้
อาก็บอกเพิ่นแน่ว่ามันบ่คักดอก เว้าไปมันคือเดาซุ่มโพดมันคืออันนั้นโพด
เอาก็เว้าให้ FC ฟังเนี่ยล่ะปู่เนาะเพราะว่าเป็นจังได๋มันแม่นบ่แม่นเพราะเพิ่นถาปู่อยู่หลายเด้
มันก็แม่นอยู่แต่ว่ามันเว้าไปมันก็
ครับ
สองไผเบียร์เนาะ เว้าหลายมันก็ บ่ศักดิ์สิทธิ์อะ
<laughs> เป็นแนวทางล่ะปู่เนาะให้ FC ทุกท่านทุกคน
แนวทางก็มีแต่ศูนย์อย่างเดียวแหล้ว
โอ้
ศูนย์งวดนี่ศูนย์เด่นศูนย์รถ
ศูนย์เลย
หาตัวใส่รถ
โอ้ โอ้ แห่งว่าศูนย์ตัวเดียวเลยบ่ปู่
ศูนย์ ศูนย์มาแน่ศูนย์เนี่ยยันมา
ครับ
มาแน่
เพราะว่าเพิ่นมาต้องอยู่แม่นบ่ปู่
มันบ่แม่นต้องหรอกมันบ่ได้เว้าบ่ได้จากันมันเพียงแต่ในฝันซื่อ
โอ้
ฝันลางๆฝันไปแบบเฮาสติเฮามันบ่สมประกอบมันบ่
ครับ
มันเพื่อนมันเลื่อนไปปุ๊บไปหายไปปุ๊บไปหายไปหายไป
โอ้
มันก็บ่เหมือนกับ ที่แล้วๆเพิ่นบอกมันจำได้ ตี 4ตี 5มันจนแจ้งมันก็ตัวเดียวจำได้จังซั่นมันคือ
จำได้ตัวเดียวมาเลย
ตัวเดียวจำได้เลยเป็นเลขเลิศนั่น
ครับผม งวดนี้แหละมีแต่
มีศูนย์ตัวเดียวละแต่ว่าหาใส่เอารถ
มีศูนย์ตัวเดียว โอ้ FC มีศูนย์ตัวเดียว หาใส่รถปูว่า ศูนย์นี่มาแน่ว่าซั่น
สูตรมา
วันที่อายุปูบ่
โอ้ยบ่แม่นหรอก
บ่แม่นบ่ที่ปู โอ้ FC ครับผมปูก็ว่าให้ มีศูนย์เท่านั้นเด้อคันบ่มีศูนย์หยังก็สิมีศูนย์ ศูนย์ศูนย์เท่านั้นตัวเนาะศูนย์ตัวเดียว
เฮ้ย เป็นบ่แน่แล้วของผู้มีห่างเนาะ
ครับ
เดี๋ยว แต่มักก็มักกัน มักเด้นี่
ครับผม
บ่ได้ว่าเพิ่นบอกเด้
ครับมักส่วนตัวของปู
405
405โอ
พิจารณาเบิ่ง
้ ครับ ตัวปูมัก ออกมาแล้วนะครับเด้อ405แต่ว่าปูว่าศูนย์มันมาแน่ว่าซั่น พิจารณากับพิจารณาเบิ่งครับฟังชัดๆเพราะว่าปูมักส่วนตัวบ่ปูนี่
มักส่วนตัวบ่แม่นภูมิบอกเด้
ครับผม
แต่มักคือว่ามักตั้งแต่เริ่มสตาร์ทตั้งแต่เลขออกแล้วหมดแล้ว
โอ้อันเลขตัวเนี่ย
เลขตัวศูนย์นี่
อ๋อครับผม 405นี่มักมาแต่พุ่นน่ะ
ฝัน มักคือว่าฝันเห็นแต่ คนตายกับอันเพื่อนฝูงที่ตายไปแล้ว
อ๋อ
มาหา ฝัน หรือมันจะศูนย์หยังยังว่าอยู่ยังมักศูนย์ล่ะ
ครับผม
แต่ว่ารู้มันจะศูนย์หยัง
ที่หมู่ที่ตายเนี่ยมาหาเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายปู่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายผู้ชายที่ตายไปละหมู่เก่าละที่ตายไปแล้ว
ครับ
พวกตายไปแล้วนี่ มาคุยนำมานั่นมานี่ มาต้องอยู่
ครับ มาหามาหยังอยู่บ่เถาะ
มาหา
ครับผม ผู้เพิ่นตายเพิ่นอายุหลายปานใดปู่
โอ้ยตอนตายก็อายุบ่หลาย อายุ30กว่า40นี่ล่ะ
โอ้ช่วงเป็นยังเป็นหนุ่มอยู่
ยังเป็นหนุ่มอยู่
ครับผม
มันตายก่อน ตายแต่โดนแล้วล่ะ
ครับ ปู่ก็เลยว่าบ่04กับ05ว่าติ
4กับ05
ครับผมก็เลยมี3ตัวคือ405 มื้อนี้ก็มา สอบถามมาสอบปู่ฮอดหม่องฮอดป่อนนะครับเด้อ
ของบ่มักบ่มั่นใจก็อย่าเล่นหลายจ้ะ
ครับผม
คักๆก็ยังที่บอกว่ามันคักแล้วเด้อจังเล่นหลาย
ครับ ให้มัน
โยนใส่โดด
ครับให้มันคักคือสุดนั้นเนาะปู่เนาะ
คักคันเพิ่นมาหามาต้องมาหยังมาเบ้าหั่นน่ะมันคัก
ครับ
คักคันคักแล้วว่าแม่นคักละ อยู่นี่มันบอกเป็นโตโลดบ่ได้ตีปัญหานะ
ครับ
อันนี้เฮาเพียงแต่ วินิจฉัยซื่อ
ครับผม
ว่ามันสิเป็นจังซี่
คือเป็นความฝันเนาะปู่ ฝันกับฝันเห็นหมู่เก่าว่าติ เอา FC เอ้ยก็เห็นว่าปู่เพิ่นก็บ่สำบายเนาะครับเนาะ
บ่สบาย
ครับก็เลย
มันบ่เต็มสูบละ
ครับผม
จิตหนึ่งกับจิตแน่ จิตใจนำแน่
โอ้
แล้วก็โรคภัยมันก็ เบียดเบียนเฮาว่าซั่น
ครับผม
หนึ่งกลางคืนก็นอนบ่ได้เต็มที่
โอ้
มันค่อยจะรบกวนเฮานะ
ครับเป็นลับๆก็ลับตื้นๆกันบ่ปู่
นั่นละ บางมื้อก็หลับดีโพดบางมื้อก็ โอ้ยจักเป็นไปทั่วทีป <laughs> เดี๋ยวยามันเถาะ ถึงวางมัน
ครับ
สังขาร บ่เนี่ยจักอันละ
ครับผม สังขารมันบ่เที่ยงเนาะปู่เนาะ
สังขารบ่เที่ยงคือเพิ่นเว้า
แห่งว่าปู่กับ ฝันอยู่แห่งว่าบ่เห็นเป็นตัว
ฝันบ่เห็นเป็นตัวมันตีเป็นปัญหาเอาฝันเห็นแต่คนตาย
ครับผม
เห็นแต่หมู่เห็นแต่พวกที่ตายไป
แต่ว่าศูนย์นี่ปู่ว่าศูนย์นี่มันก็สิมาแน่ล่ะว่าติจักสิศูนย์หยังว่าติ
ย่านศูนย์มา
ครับผม
ศูนย์มา
เอา FC ครับผมกัด
แต่ล่างมันสิมาอยู่เก่า
ฮะ
ล่างมันสิมาอยู่เก่าที่เป็น0990นั่นน่ะล่าง
โอ้ศูนย์เลขล่างติ ครับผม 0906ครับ มี09ต้องมี06เอาหัวขึ้นหัวลงไว้พร้อม ครับเออ FC ครับผม
นี่บ่ได้ ยังบ่ได้มั่นใจฟันธงดอก
ครับผม
เว้าวินิจฉัยเบิ่งซื่อ
ครับผม
อย่าให้มัน ฟื้นคืนโตก่อน
ร่างกายบ่ทันได้แข็งแรงเนาะปู่เนาะ
ยังบ่แข็งแรง
ครับผม แต่ปู่ว่าล่างนี่ต้องแม่นบ่ 09 กับ 06 กันบ่ปู่
แม่นแม่น
ความมักความชอบส่วนตัวของปู่ครับ เอฟซี ครับผม ว่าก็ได้
แต่ว่าเขาบ่แน่
ครับผมเนาะปู่เนาะ
วันนี้วันที่ใด 13 บ่
ครับผม มื้อนี้วันที่ 14 เด้ปู่
เอ๊ะ
14 เด้
14 แล้วบ่
ครับผม
เออ อีก 2 มื้อตัวนี้
เอามัน 13 14 กันละปู่
13 ตัว
13 บ่
วานนี่วันพระเด้
โอ้ สิแม่นตีซั่นนะ ผมมันจำผิดซะนะ
วันนี้ 13 มื้อนี้
ครับผม ปู่บังบด
อีก 2 มื้อตัวเพิ่นมายามก็จังสิฮู้
อีก 2 มื้อ ครับผม เดี๋ยวสิโทรมาถามปู่อีกทีหนึ่งครับ เอฟซี ครับผม
โทรมาถามเอา
ก็สิเป็น
ถ้าบอกว่า เออ มาฟัง จังมา
ครับผม ไลฟ์สดไปเลยเนาะปู่เนาะ
เออ
อ้าว เอฟซี ครับผม อันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับเด้อ ปู่เพิ่นบ่ทันได้ฝันคักว่าซั่นว่า จำความฝันบ่ทันได้คักว่าซั่นครับ
มันโลกมันทำให้เฮาจำบ่ได้
ครับผม สุขมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับผม